อืม หนังทำจากเกมอีกแล้วครับท่าน จะรุ่งหรือจะร่วง สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ และคลิปนี้ผมจะมารีวิวคุยสปอยหลังดู Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก เรียกได้ว่าโซนี่ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยนะฮะ Resident Evil Welcome to Raccoon City ออกไปเนี่ยโอ้โหคนด่ากันแบบหึงเลยกินหึงเลย ก็ไม่ต้องรอนานนะโซนี่ก็ปล่อยตดดอกที่สองมาติดติดกันเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะตดเหม็นเหมือนเดิมไหมนะ และแบบไม่ใช่เกมธรรมดานะ เรื่องนี้ Uncharted นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ เกมประจำเครื่อง PlayStation อะนะ Exclusive นะแทบจะทุกคนนะ ใครที่เล่นเกมนี้จะบอกออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า มันสัตว์เกมดีมากสนุกมาก และแบบว่าเล่นจบสี่ภาคเนี่ยจะรัก ซีรีส์เกมนี้ทันทีอะรูปแบบเกมก็จะเป็นแนวผจญภัยแนวหาสมบัติอะไรอย่างเงี้ย ถ้านึกไม่ออกนะ ใครไม่เคยเล่นก็นึกถึง Tomb Raider ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วผมเองเนี่ยก็เล่นทุกภาคนะฮะ ยอมรับเลยว่าเป็นแฟนเกมคนหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้อะไรนะ แต่เล่นทุกภาค อ่ะ เดี๋ยวไม่เชื่อนะ นี่ไง อันนี้แผ่นรวม สาม ภาคแรกนะ แต่ไอ้ภาค สี่ เนี่ย ผมน่าจะซื้อดิจิตอลนะ หาแผ่นไม่เจอนะครับ ส่วนอีกภาคนึงโคอี้เนี่ย ภาคแยกเนี่ยผมขายไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยจะเรียกได้ว่าผมก็เคยเล่นเกมนี้มานะ อ่ะ พูดถึงความคาดหวังก่อนดูสักนิดนึงนะ เอาจริงๆเนี่ยผิดหวังตั้งแต่ casting นักแสดงก่อนแล้วนะครับว่าทำไมถึงใช้ทอมฮอลแลนด์มาแสดงเป็นเน็ตหรือว่านาธานเดรกนะฮะ คือตั้งแต่แรกแล้วว่ามาดมันไม่ได้เลยอ่ะ แม้จะบอกว่าจะเล่าเรื่องราวของเน็ตในตอนวัยรุ่นก็เถอะ แต่มันแอบขัดขัดยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยชอบนะครับ สงสัยทางโซนี่เนี่ยจะวางแผนให้ทอมฮอลแลนด์เล่นไปยาวๆ จนแก่เลยละมั้งจนถึงแบบว่าวัยของเน็ตในเกมอะนะ แต่ถ้ามันแป๊กตั้งแต่ภาคแรกล่ะ แล้วไม่ได้ไปต่อล่ะ อันนี้ fail เสียหายเลยนะเรียกได้ว่าเป็นการเดิมพันสูงของโซนี่เหมือนกันนะฮะที่เอาทอมฮอลแลนด์มาเล่นแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะพอดูตัวอย่างไปแล้วเนี่ย พอมันผ่านไปสักพักเนี่ย ผมก็ลดความคาดหวังของหนังเรื่องนี้ไปพอสมควรนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆ อาร์ อี อ่ะ คือแบบรู้อยู่แล้วว่าตัวเรื่องเนี่ย ตัวหนังเนี่ย มันไม่ทำให้เหมือนเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกตามสไตล์หนัง live action จากเกมนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะมีดัดแปลงบท ดัดแปลงเนื้อหาไปบ้างนะฮะ ตามไอเดียของผู้กำกับของคนเขียนบทอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่เอาความรู้สึกจากการเล่นเกมไปเทียบอะไรมากมายอ่ะ คือแบบว่าขอให้มันมีกลิ่นอายหรือว่าขอให้มันมีอะไรอ่ะ อารมณ์คล้ายเกมอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอเคดีใจแล้วอะไรประมาณนั้นนะก็ลดความคาดหวังมานะ ก็นั่นแหละมาเข้าความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ ว่าหลังดูรู้สึกยังไง ส่วนตัวนะครับ หลังดูจบก็ อืม เอิมโอเค ใช้ได้นะ ก็รู้สึกว่ามีความเป็น Uncharted พอสมควรนะฮะสำหรับในหนังเรื่องนี้ ถ้าเอาแบบภาพรวมนะฮะ ผมว่าไม่ขี้เหร่นะ ถ้านับว่าเป็นแนวแอคชั่น adventure อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคพอได้อยู่ครับ นี่แหละนะ ไม่ได้คาดหวังมากก็ไม่เจ็บมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมบอกเลยนะว่าถ้าใครไม่เคยเล่นเกมแล้วไปดูหนังเรื่องนี้เลยเนี่ย ผมว่าน่าจะ enjoy ได้นะ ผมคิดนะ ผมว่าน่าจะ enjoy ได้ถามจากเพื่อนที่ไปดูด้วยกัน บอกว่า เฮ้ย รู้สึกยังไงวะ มันบอกว่า เออ ก็โอเคนะ พอได้สนุกได้อยู่ แต่ส่วนคนเล่นเกมอันนี้ก็เข้าใจอยู่เหมือนกันว่าอาจจะไม่ชอบหลายๆเรื่องนะ ในเรื่อง casting ในเรื่องของบทอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวพูดคุยกันต่อองค์ประกอบว่ามีอะไรน่าคุยกันต่อนะ พูดในส่วนของเนื้อเรื่องเนื้อหาบทก่อนเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ยกเครื่องใหม่นะครับ เนื้อหาไม่ได้หยิบยกจากเกมภาคใดมาเลยนะ คือแบบคิดเรื่องราวใหม่เลย อันนี้ผมชอบนะครับ เพราะเราได้เสพอะไรใหม่ๆไปเลยอะ่ะทำให้เราเนี่ยไม่ได้แบบว่าไปตั้งข้อสังเกตอะไรมากนะ ผมรู้สึกว่ามันเพลินดีนะระหว่างที่พระเอก แล้วก็ตัวละครหลักเนี่ยร่วมกันแก้ปริศนา แล้วก็หาที่อยู่ของทองอะไรอย่างเงี้ยนะในเรื่อง แต่บางฉากบางซีนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีกลิ่นจากเกมมาบ้างนะครับ เอาเท่าที่จำได้เหมือนหยิบนั่นหยิบนี่มาใส่อยู่เหมือนกัน ก็อารมณ์เหมือนประมาณ fan service คนที่เคยเล่นเกมแหละว่าเฮ้ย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 อะไรอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะปมของพี่เนทนะ บทตรงเนี้ยแซมนะฮะที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงอยู่นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าเล่าได้เพลินนะ แล้วก็โอเคในแนวหาสมบัติด้วยกันเนี่ยผมว่า ก็ประมาณไอ้อะไรอะ Tomb Raider นั่นแหละ แต่ไอ้ความที่แบบว่าดูเพลินเนี่ยจุดน่าบ่นก็เยอะแยะไปหมดนะในบทนะ ยิ่งแต่คนจับผิดเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีรอยแผลเยอะนะในหนังเรื่องนี้นะ ผมจะบ่นแต่ที่ผมรู้สึกแล้วกันนะ อย่างเช่นการแก้ปริศนาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันดูง่ายไปหมดอีกแล้วนะ รู้สึกว่าในเรื่องเนี่ยบทอวยเน็ตมากเกินไปนะครับ คือเข้าใจนะว่าเป็นผู้มีความรู้เยอะทางด้านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เก่าๆ แต่ก็บางอย่างนะ โอ้โห แก้ได้ง่ายๆนะ ยังไม่ทันอินกับปริศนาเลย แป๊บๆ โอ้โห ยังไงปอกกล้วยเข้าปาก อันนี้ก็เข้าใจเลยว่าหนังนะ มันมีเวลาเล่าไม่เหมือนเกมไง เกมเนี่ยกว่าเราจะแก้ puzzle กว่าเราจะแก้ปริศนาได้อะโอ้โห บางทีนี่เล่นเอาแบบมึนเลยนะ แบบอยู่ฉากนั้นโคตรนานเลย แต่ในหนังเนี่ยมันมีเวลาแป๊บเดียวมันก็เลยทำให้แบบว่าบทของเนทเนี่ยเก่งไปเลยไงแป๊บๆผ่านไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปค้างคาอะไรนานอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยอาจจะทำให้คนที่แบบว่าอยากให้เจอปริศนา puzzle ยากๆอะไรเงี้ยอาจจะผิดหวัง อีกอย่างที่เห็นได้ชัดเลยข้อเสียของบทนะ ผมรู้สึกเลยว่า องค์หนึ่งองค์สองทำได้ดีมากนะฮะปูเรื่องเนี่ย แต่องค์สามองค์สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เป็นไคลแม็กซ์แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดของ Uncharted อะนะ เพราะว่าในเกมเนี่ยองค์สุดท้ายไคลแม็กซ์แอคชั่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันทุกภาคนะ ถ้าใครเล่นจะรู้เลยใช่ไหมว่าไอ้ช่วงท้ายเนี่ยโอ้โหบู๊กันระห่ำซ้ำแบบสะใจมาก เล่นกันแบบมันมาก ยิงตัวร้ายเลยแบบสะใจจริงๆ แต่ในเวอร์ชันหนังเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าฉากแอคชั่นมันยังทำไม่ถึงนะ แม้เราจะได้เห็นฉากอลังการงานสร้างอยู่หลายฉาก ไม่ว่าจะเป็นฉากบนเครื่องบินที่เราได้เห็นในตัวอย่างนะ หรือแม้แต่กระทั่งฉากเครื่องบินยกเรือขึ้นไปนะครับ บู๊บนเรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อลังการนะ ก็สมทุนเนี่ย ไม่แปลกใจเลยทำไมทุนสร้างสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะ แต่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อย enjoy นะกับฉากพวกเนี้ย อาจจะแบบฉากดีแล้วอะแต่คิวบูอะยังไม่ถึงอะ Uncharted อะอย่างที่ผมบอกมันเด่นในเรื่องการยิงปืนนะตัวละครมันต้องยิงปืนอะแต่เราจะเห็นว่าเนทอะจับปืนแค่ฉากเดียวนะฉากที่เรือมันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วอะแล้วจับได้แป๊บเดียวด้วยนะฮะโอ้โหมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีฉากยิงกันเลยนะในเรื่องนะแล้วเอาการสู้ด้วยมือเปล่าอะก็ไม่ค่อยมีอีกนะเราจะเห็นว่าเป็นการสลับมุมกล้องอะไรแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำให้มันรู้สึกว่านั่นแหละแอคชั่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะบอกได้เลยว่ากลางๆอ่ะไม่ถึงกับดีมากเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดนะใน live action Uncharted สำหรับผมนะในเรื่องของบทนอกนั้นเนี่ยทำได้ดีแล้วแทนที่มันจะมีฉากแอคชั่นอิ่มๆมันเหมือนเร่งให้จบๆไปนะบางอันนะจะรู้สึกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยสองแล้วมาพูดถึงนักแสดงกันบ้างล่ะครับในเรื่องนักแสดงเนี่ยดูทอมฮอลแลนด์เล่นในบทนาธานเดรกเนี่ยแล้วเป็นยังไงนะตอนแรกๆบอกตรงๆนะผมไม่ชอบอย่างที่บอกไปนะครับแต่พอดูไปก็เออพอไปไหวนะเลิกอคติแล้วก็เปิดใจให้กับเขาเนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆแบบสไปเดอร์แมนนั่นแหละที่ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ในบทของปีเตอร์ปาร์เกอร์ในวัยแบบ เห่อหมอยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดตรงๆนะแต่หลังๆเนี่ยอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคล้ายๆกันน่ะแม้ว่าจะดูมาดมืดเนี่ยเหมือนเขาแสดงเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ในสไปเดอร์แมนแต่ก็ดูไปก็เพลินลูกตาดีเหมือนกันนะครับแล้วบ้านผมแม่งมีแต่พากย์ไทยเว้ยผมดูเว้ยพากย์ไทยเนี่ยแม่งคนเดียวกับที่พากย์ในสไปเดอร์แมนเลยอะพากย์ทอมฮอลแลนด์นะเออเป็นเสียงเดียวกันเลยทำให้แบบว่าแยกไม่ออกเลยว่าเฮ้ยนี่มันปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือนาธานเดรกอะไรอย่างงี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอลุ้นกันยาวๆนะถ้าได้สร้างภาคต่อไปเรื่อยๆเนี่ยทอมฮอลแลนด์เนี่ยจะเล่นเป็นนาธานเดรกในวัยสูงขึ้นได้อีกไหมนะอันนี้ต้องรอลุ้นจะมีภาคต่อหรือเปล่าไม่รู้เนาะส่วนคนอื่นๆนะฮะอย่างมาร์ควอลเบิร์กในบทซัลลี่อันนี้จริงๆผมชอบตั้งแต่ดูตัวอย่างแล้วนะคือให้อารมณ์ซัลลี่อยู่เหมือนกันนะครับเป็นตอนซัลลี่ยังไม่แก่มากนะก็พอไปไหวครับแต่ว่าดูทรงดูมาดเขาเนี่ยดูมีความเป็นมาร์ควอลเบิร์กสูงอยู่เหมือนกันนะถ้าใครเคยดูหนังแนว comedy หรือว่าแนวแอคชั่นของเขาบ่อยๆแบบแนวตลกๆเนี่ยนี่คือมาดของมาร์ควอลเบิร์กเลยนะแต่อาจจะซ้ำซากจากเรื่องอื่นของมาร์คอยู่เหมือนกันถ้าให้บอกว่าเคมีเนี่ยเข้ากันไหมกับทอมฮอลแลนด์ผมว่าโอเคนะเคมีเข้าขากันนะคู่หูคู่นี้นะเหมือนในเกมอ่ะที่เขาจะต้องไปด้วยกันตลอดอ่ะอะไรเงี้ยชอบอยู่ส่วนคนที่ cast มาเป๊ะที่สุดของหนังเรื่องนี้นะครับก็คือโซเฟียอารีมาเป็นโคอี้ถ้าให้บอกว่าใครเหมือนเกมสุดก็คงต้องบอกว่าเป็นนางนี่แหละครับเป๊ะมากทั้งหน้าตาทั้งบทโอ้โห มีความเล่ห์เหลี่ยมไอ้ห่าคิดจะหักหลังพระเอกอย่างเดียวเลยเหมือนในเกมเลยอันเนี้ยบทอันเนี้ยชอบเลยนะแล้วนางแสดงได้ดีมากนะครับผมว่าคนน่าจะชอบส่วนตัวร้ายก็พอได้อยู่นะแม้อาจจะยังไม่ค่อยมีพลังนะแอนโตนิโอแบนเดรัสนะฮะเชี่ย what the fuck สัตว์มาดอย่างได้คิดว่าจะเป็น last boss เอามาเป็นตัวหลอกเฉย <laughs> แม่งโดนแบทดอกเชือดคอตายง่ายๆเลยบนเครื่องบินในเวนผมนี่ช็อกเลยฮะนึกว่าเป็น last boss นึกว่าเป็นแบบบอสใหญ่ส่วนตาตี้เกเบรียลนะฮะแสดงเป็นแบรดด็อกไอ้นี่เป็น last boss ตัวจริงนะครับเป็นอารมณ์ตัวโกงหญิงนะซึ่งเป็นนักล่าสมบัติแกร่งๆหน่อยนะครับคอยไล่ล่าเน็ตกับซัลลี่ก็ชอบดีนะตัวเอกไปไหนตัวร้ายไปด้วยอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆเกมแต่ในเกมเนี่ยมันจะมีมุกที่แบบว่า ตัวร้ายเนี่ยชอบไปถึงสถานที่ก่อนพวกตัวเอกนะ อันนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะ ไม่รู้ว่าภาคหน้าถ้ามันมีมันจะเล่นมุกนี้หรือเปล่านะ แต่ก็อารมณ์คล้ายๆเคียงอยู่ หลักๆก็ประมาณนี้นะ อารมณ์ความรู้สึกถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้ไป เจ็ดครับ เจ็ดเต็มสิบนะนี่แหละการที่เราลดความคาดหวังลงไปบ้างเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าดูสนุกขึ้นนะฮะแต่ถ้าผมยังอคติอยู่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเอาทอมฮอลแลนด์มาแสดงเว้ยไม่เข้าตาเลยว่ะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูไปแล้วแบบขัดหูขัดตาไปทั้งเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะมันแล้วแต่คนจริงๆว่ะนี่ถ้าคนไม่ชอบผมก็เข้าใจแหละแต่อย่าง อาร์ อี บางตัวที่ cast มามันไม่ไหวจริงๆไงอันนี้พอทรงยังพอได้อะอ่ะทีนี้มาสปอยคุยสปอยแบบว่าประเด็นไหนหรือว่าจุดไหนที่อยากจะคุยเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะของหนังเรื่องนี้นะครับหนึ่งผมชอบฉากนี้ที่มหาเลยฉากที่แบบว่าตอนจะจบอะนะที่ซัลลี่อะถือถุงทองอยู่อะที่เอาจากเรือมาได้นะแล้วแบบเนทขอความช่วยเหลือขอร้องเถอะครับแบบเออช่วยผมด้วยจะให้จับมือไปนะจะหนีจากไอตัวร้ายแบดดอกอะซัลลี่แม่งโยนถุงเงินใส่ไอตัวร้ายแบดดอกอะร่วงลงไปลงทะเลไปเลยอะแล้วแบบเลือกที่จะช่วยเนทอะนะฮะหูแม่งซึ้งที่หายฉากเนี้ยคือแบบซัลลี่นี่เป็นคนอยากได้ทองอะไรอย่างงี้มากๆนะเป็นคนแบบโลภมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเลือกมิตรภาพอะนะเพราะว่าต่อไปเนี่ยคู่เนี้ยมิตรภาพของคู่เนี้ยจะอยู่กันไปอีกนานนะฮะมันเป็นแบบจุดเปลี่ยนเลยนะเออถ้าเลือกทองขึ้นมานี่แม่งเหี้ยเลยอะแล้วแบบตอนหลังเนี่ยแบบมาเฉลยว่าเนทเนี่ยเอาทองขึ้นมาด้วยอะหลายชิ้นเลยอะแล้วมาให้ซัลลี่ซัลลี่ดีใจเลยเหมือนเลือกถูกอะแจ็คพอตมากเลยฉากนี้นะฮะและที่ขำเลยนั่นโคอี้นะคือแบบผมชอบมากเลยความฉลาดของเนทอ่ะตอนที่นอนที่เดียวกันที่โรงแรมบนเกาะนะแล้วเนทอ่ะเขียนแผนที่หลอกให้โคอี้นะแล้วโคอี้เลือกที่จะหักหลังเนทอีกรอบอ่ะ <laughs> สะใจยิบหายเลยตอนหลังแม่งเห็นขับเรือตามไปอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบฉากนี้ประเด็นต่อมา มันจะมีหลายฉากมากเลยนะที่อวย skill ของเนทนะว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้นะฮะฉากที่แบบ เพื่อนๆรู้สึกว่าไม่ง่ายที่สุดของหนังอะคืออะไรส่วนตัวนะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าฉากที่ไขปริศนาโปสการ์ดของพี่อะ ง่ายสุดละ คืออ่านไปอ่านมาอยู่ดีแม่งรู้เฉยเลยแล้วก็แบบเอาโปสการ์ดมาพลิกแล้วก็เอาไฟมารนแล้วก็เป็นข้อความ <laughs> เหมือนแบบอะไรวะอยู่ดีคิดได้อย่างนั้นเหรอเออแล้วก็สิ่งที่อยากจะบ่นมากที่สุดเลยก็คือสถานที่ที่เรือแมจเจลแลนอยู่ในถ้ำอ่ะ ไอ้เชี่ยอันนี้สงสัยมากเลยนะผมมาคิดทีหลังนะแบบเฮ้ยถ้ำมันก็ใหญ่ขนาดนั้น มันก็ดูไม่ได้เป็นสถานที่ลับอะไรนะ เหมือนนาธานเดกแกมาถึงแกก็ดำน้ำไปแป๊บๆถึงหรือว่าตัวโกงเนี่ยขับเรือเข้าไปแป๊บๆก็ถึงเรือก็ได้เจอทองแล้วอะตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีไม่มีใครเจอสถานที่นี้เลยเหรอ <laughs> แอบขำไหมเออลองคิดดูดิไอ้ห่าแม่งมันน่าจะมีคนมาเจอเรือเจอทองก่อนหน้านี้ไอ้พวกนี้ไปนานแล้วนะมันก็ไม่ได้ลับอะไรขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันดูเป็นสถานที่ไม่ได้ลับอะไรมากมายเลยนะกับการตามหาเนี่ยอย่างไอ้ตอนที่อยู่ในเมืองอ่ะก่อนจะออกไปล่าทองอะเนาะไอ้เมืองใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยยังดูลับกว่าอีกอ่ะพูดถึงฉากก่อน end credit นะฮะมันมีฉากสำคัญอยู่นะก่อนจบนะฮะเราจะได้เห็น แซมนะครับพี่ของนาธานเดรกยังไม่ตายนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าตายกันหมดแล้วนะเขากำลังเขียนโปสการ์ดให้กับเน็ตนะครับอยู่ในคุกที่ไหนสักที่นะครับซึ่งน่าจะเป็นการทิ้งประเด็นเรื่องราวในภาคต่อไปนะครับสำหรับแซมก็ไม่รู้ว่าจะได้สร้างต่อหรือเปล่านะลุ้นเอาเอง End credit เรื่องนี้มีด้วยนะครับเราจะเห็นว่าเน็ตเนี่ยไปเจอกับคนปิดตาคนหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนจะโดนยึดแหวนนะตอนแรกเนี่ยเน็ตกำลังหาแผนที่นาซีนะครับหาที่มาของแหวนของพี่ชายอะไรประมาณนั้นนะปะ ผมก็ไม่ค่อยทันเหมือนกันแล้วก็เหมือนกำลังจะมีภารกิจใหม่นะครับแล้วทีเนี้ยซัลลี่ก็โผล่มาช่วยเขานะครับซึ่งซัลลี่เนี่ยมีหนวดแล้วนะครับอ่าตัวนี้ fan service คนเล่นเกมนะครับเพราะว่าซัลลี่ตอนหลังจะไว้หนวดนะครับเออค่อยเหมือนเกมหน่อยนะเออซัลลี่อ่ะตอนหลังไม่เป็นทาสแมวซะงั้นซัลลี่ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกเขาสองคนมีภารกิจจะไปทำอะไรในภาคต่อนะฮะอยากรู้เหมือนกันนะเออถ้ามีภาคต่อคงจะเป็นภารกิจตรงนี้นะแล้วเหมือนตอนออกมาจากร้านเหล้าอ่ะนะหนีจากไอ้ตาเดียวอ่ะเหมือนพวกเขาตกใจนะเหมือนเจอใครสักคนนะอยากรู้จริงๆว่าเป็นใครนั่นมันตัดฉากไปเลยนะครับ ไม่โคอี้ก็แบดด็อกหรือเปล่า แต่ให้เดาน่าจะเป็นโคอี้นะส่วนตัวถามว่าอยากดูภาคต่อไหมผมอยากดูนะเพราะว่าภารกิจของใน Uncharted ภาคเนี้ยมันยังเป็นแค่น้ำจิ้มนะผมว่านะถ้าเราเคยเล่นเกมเนี่ยเราจะรู้เลยว่า Uncharted เนี่ยชอบลุยป่าลุยเขาลุยในเกาะอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ location แบบโอ้โหแบบรกๆหน่อยนะซึ่งฉากอลังการอลังการเนี่ยคงจะต้องไปติดตามภาคต่อนะขอให้มีนะมันจะได้แบบได้ไปเจอฉากแบบนี้คงจะสวยน่าดูนะเหมือนในเกมนะอาจจะทำไม่ถึงเกมแต่แบบอยากดูฉากเหล่านั้นแล้ว พูดถึงสิ่งที่ service แฟนเกมจริงๆหน่อยเพื่อนๆน่ะคิดว่าฉากไหนรู้สึกว่าเหมือนเกมมากที่สุดเลยอันนี้มันใช่เลยมุกจากเกมเลยอ่ะส่วนตัวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นฉากที่พลิกโปสการ์ดนะปุ๊บมันมีเสียงโปสการ์ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราดูข้อมูลจากในโปสการ์ดอ่ะในเกมมันจะมีแบบนี้เยอะมากเลยคล้ายเลยใครคุ้นอันไหนลองพิมพ์มาและนี่ก็เป็นรีวิวคุยสปอยเล็กๆน้อยๆของ Uncharted นะครับก็พูดคุยกันขำๆนะครับก็ถ้าชอบคลิปลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวหนังเรื่องหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย